เฮ้ยทำไงถึงให้น้ำมันมัน save รถเราวะ
เติมน้ำมันก่อนลุงแล้วก็เก็บรถ
โอเค
ให้เต็มร้อยเติมน้ำมันให้เรียบร้อยครับ
ลุงเติมแล้วก็ไปเก็บรถอ่ะแค่นั้นมันก็
แล้ว
save
แล้วหลังจากนั้นคือลุงไม่ต้องเก็บรถอะถ้าแบบเซิร์ฟรีก็ปล่อยจอดทิ้งไว้เลยครับ
แล้วจะซ่อมอ่ะ
ก็ซ่อมก็เต็มร้อยเหมือนกันครับ
ต้องซ่อมก่อน
ถ้าทุกครั้งเราเบิกรถมามันก็จะเต็ม
เก็บใช่ไหม
ลุงเก็บรถตอนไหนตอนนั้นก็คือสภาพที่ลุงจะเบิกออกมา
ใช่ครับใช่ คือ save สภาพรถไว้แบบนั้นเลย
เฮ้ยทียี่สิบตอนนี้เขาหากันในควักจริงปะ
จริงครับลุง
เอาแต่ตลกไอ้เบิร์ดเอาดี
ผมเห็นคนรับอยู่นะ
ยี่สิบเหรอพี่มันเห็นปรับปรับมาใหม่
ๆใช่เหรอเขารับกันปะ
ทียี่สิบเขารีจูนใหม่ครับลุง
มีจูนใหม่แล้วกูต้องไปเอาของจูนใหม่ปะ
เอาครับไปรีเลยลุง
เลยครับไปกล่องจูนใหม่เลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
หาย
เฮียจุกมันเสนอหน้าเฮียเหรอวะ
ไปงานแต่งไงก็ยินดีคนในเมืองไง
ที่จะไปก็ต้องใส่ชุดขาวนะ
ใช่เหรอมันไปงานแต่งเหรอ
งานแต่ง
ที่ไหนวะที่ไหน
ที่สตาร์
บ้านโทนี่สตาร์ครับลุง
ตรงไหนวะ
ไอรอนแมนครับ
อ๋อโอเค
ข้างบ้านเรา
ใช่เหรอไปเลื้อนเหรอ
ที่ลงตรงไหนนี่
ไปเลื้อนน่ะไปกินกระเพาะปลาบ้าน
มาดิ
ไอไอตอนจะมาปะเนี่ย อย่างเงี้ยแต่งเนี่ย
โกโก้ไปตัดกระเพาะปลาแล้วแหละ
ไปรับของชำร่วย
แล้วได้ของป้าไปงานแต่งอ่ะแล้วได้ของไหมกูจะไปเอาของ
ได้ได้ลุง
ใช่เหรอเขาให้ด้วยเหรอ
ขาวดีเขาจะให้เข้าเพราะว่าเขาจะไล่พวก
ลุงต้องชุดขาวนะ
ใช่เหรอ
ตีชุดขาว
ได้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 
งานเขาจะเลิกแล้วเปล่าเห็นยิงผู้แล้วเนี่ย
ถ้าลุงไปนี่ลุงน่าจะรูดรูดเบาเสียงไม่หยุดอ่ะ
เปลี่ยนชุดก่อนดิเฮียชุดดำเมี่ยมเลยเดี๋ยว
ตูดเยอะนะลุงจุด
ตูดเยอะนะลุงตูดเยอะนะลุง
ตูดเยอะมากนะลุง
ก็เข้าไปเอา
ความยินดีเพื่อนเขาตูดเต็มเลยลุง
มึงเอามึงเอาเฮียอะไรไประเบิดงานแต่งได้ป่ะไอ้สัตว์
แล้วเดี๋ยวลุงไปไปร่วมงานแต่งเขาดีกว่าลุงเนี่ยทั้งแก๊งเลย
ไอ้ตอสมึงไปเป็นโจรปล้นงานแต่งเขาหน่อยได้ป่ะไอ้ตอสเพิ่มสีสันด้วยเหรอ
แล้วคุณตอนตัวเจ้า
เฮ้ยมึงลอง
มึงลองดิบอกตอนดิแฟงบอกตอนดิ
บอกไอ้ตอนนี้ไอ้เหี้ยรวยนะมึงไอ้สัตว์
ตำรวจอยู่
เออมึงก็ล่อ
ตัวไปลักพาตัวเรียกค่าไถ่เออ
เออมึงลักพาตัว
ลักพาตัวเรียกค่าไถ่เออพิสูจน์ว่าเจ้าไอ้เจ้าบ่าวมันทำอะไรได้บ้าง
เจ้าสาวเตือนตามมาเลย
มันมัน
ตำรวจ
มันจะเจาะจงไหมครับ
เจาะจงครับลุงผมเคย
ไม่ไม่มึงก็ปลอมตัวมึงคือตอนนี้มันมีแผนไงมึงรักค่าถ่ายได้ มันไม่เกี่ยวมันมันเจาะจงอันนี้คืองานใหญ่เว้ยไม่เหมือนกันมึงเป็นโจรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเขาจัดงานใหญ่ไอ้เหี้ยเงินบื้อขนาดนี้ไอ้สัตว์มึงอย่าลืมโจรดิโลโจร
อย่างนี้งานใหญ่ก็ไม่ใช่แค่สี่คนแล้ว
ไอ้เหี้ยโลโจรไอ้สัตว์จะลืมดิ
ไม่ได้มีแค่ตำรวจด้วยแอดมินแม่งยังมานั่งอยู่เลย
แต่ถ้ามึงทำได้ก็มึงเทพอะเอาง่ายๆถ้ามึงเอามาเรียกค่าถ่ายได้
ค่าถ่ายได้เป็นล้านเลยนะเว้ยเจ้าบ่าวมัน
ความทรงจำดีๆเว้ย
ต้อง จ่ายนะเว้ย
ตอสคิดว่าเป็นความทรงจำดีๆของเขา
เฮ้ยมันมีเรียกค่าถ่ายได้อยู่ปะสูงสุดได้กี่ล้านอะ
ผมใบส้มแล้วนะครับ
ครับเรื่องนี้ไม่รู้ครับ
ไอ้แป๊กมึงถอดมาก่อนก็ได้ให้ตอนทำคนเดียวดีกว่ากูว่าน้อง
ครับลุงเดี๋ยวผม
กูก็ไม่ชัวร์ว่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงขับรถอย่างเดียวก็ได้นะแฟนมึงขับรถอย่างเดียว
ไม่ได้โดนเหมือนกันไอ้เหี้ยสมรู้ร่วมคิดไอ้สัส
ลุงครับเวทบอกว่าเวทเคยโดนอยู่ครับเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เวทเคยโดนใช่ครับ
โอ้ยเหี้ยจบแล้วงั้นมึงก็ไม่ต้องปลอมตัวดิมึงก็ไม่เรียกค่าถ่ายเลยไอ้เหี้ยถ้าอย่างนั้นอ่ะ
แต่ผมก็จะไปนะครับแต่ไม่กล้า
มึงไม่ต้องปลอมตัวเลยมึงมึงไม่ต้องเป็นโลโจรก็ได้แต่มึงอยากได้เงินอะแค่นั้นอะง่ายๆอะ
ลุงมีเอเลสมาขอกระชับมิตรครับ
อะไรนะ
เอเลสมาขอตีกระชับมิตรครับ
เอเลส
ที่มันปล้นเราเมื่อวานนะ
ไม่ไม่อยากตีกระชับมิตรไม่อยากกระชับมิตรกับใครอะ
อยากกระชากมิตร
อยากกระชากวิญญาณอะ
ของเฟื่องของครับ
เบิงของไม่เอาเบิงของไม่ไม่ตีมันจะมาตีตัดของให้ใครหรือเปล่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแปลกๆมาปล้นเราเนี่ยไอ้เหี้ยแปลกๆปะปกติมันไม่เคยปล้นเรานะมึงมึงนึกดีๆมึงนึกดีๆ
เคยเลยไม่เคยเลย
พี่เป๊ปพูดไปว่าวีรกรรมเอเลสที่ผมทำไปอ่ะ
นึกดีๆ
ปืนอุ้มเอ๋อเอเลสของหายหมดตัวครับ
นึกดี
ผมถือปากฉลามอ่ะผมอุ้มสวิตเบส
ๆเอเลสชุดสีอะไรวะสีส้มปะ
เงินครับลงน้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงิน
สีส้มมันเป็นวาเลนครับลุง
อ๋อแอดมินครับมารีจูนครับมาเอากล่องจูนครับทียี่สิบผมเอาแอดมินอยู่ไหม
จุกมันยืนอวยพรเขาอยู่ไหน
มันเสียประโยชน์งัดบ้านไงบอกจ่ายเงินงัดแต่สรุปไม่ต้องจ่ายแล้วอ๋อเหรอเออว่ะ
เลยพูดอย่างยาว
เออมันอาจมันอาจจะจากตีเราก็ได้นะเพราะว่ามันอาจจ่ายเงินไปแล้วเว้ยหรือเปล่าไอ้เหี้ยแต่เรามายกเลิกเท่ากับมันเสียเงินฟรีป่ะไอ้เหี้ยไอ้เลสอ่ะเออคิดได้ได้
พี่ไข่หวานฝากบอกมาว่าทียี่สิบยังไม่ remap
หมายถึง
เขาบอกว่าเขาฝากมาบอกว่ายังไม่มี remap ครับ
อ๋อยังไม่ให้ remap เหรอ
น่าจะยังไม่มีครับเห็นเขาบอกมาอย่างนั้น
เอ้าไปเลยเฮ้ยเขาบอกว่าเขาเขาจัดทียี่สิบมาใหม่แล้วกูไปขอกล่องจูนเขาไม่เห็นให้กูเลย
ชัวร์เหมือนกันครับเรื่องนี้ว่าเขาให้กล่องไหมแต่เหมือนมารีจูนได้เลย
มันมันไม่มีรีจูนเหรอ งงเว้ยอุ้ยโทษทีโทษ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 
เป๊ป
ไม่ปื๊ด
พี่ว่ามันกลับอุตรดิตถ์จริงไหม
กูว่ามันกลับอุตรดิตถ์
ต้องดูสิ
ใครว่ากลับอุตรดิตถ์
ไอจูดาสครับ
อ๋อ
น่าจะแวะนะกลางระหว่างทางใช่ไหมอันนี้
อันนี้พี่ไม่รู้แต่มันบอกว่าวันเมื่อวานอ่ะ มันเข้ามาใช่ไหมแต่มันอยู่กรุงเทพแล้ววันนี้มันกลับบ้าน กลับไปประจำบ้านมัน
อันนี้น่าจะแวะแหละระหว่างก่อนกลับไง
คนที่อะไรไปเที่ยววันเดียว
หลายวันแล้วครับลุงแล้วมันเมื่อวานคือมันหยุดมันหมดโควต้าที่เอยมันหมดลาที่มันลาล่วงหน้าไว้ มันก็เข้าคอมเพื่อนมั้งอันนี้ผมไม่ชัวร์นะแล้วก็วันนี้มันก็ใช้สิทธิ์ลามันแล้ว
บอกวันเลยถ้าไว้พวกบาร์พรุ่งนี้มึงเก็บตัวมอบมรดกเลย ขนาดกูยังลามึงเลยนะเป๊ป
ลุง
แต่วันนั้นกูก็มานะถือว่ากูลาปะ
ลุงก็มาครับวันนั้นลุงก็ยังมาอยู่ดีไม่นับลาครับ
ผมนับลาไหม
อ๋อไปไหนอะน้อง
ไล่พี่อ่ะ
ใคร
พี่อะมัวแต่จกกับผมโดนไล่
เอาไอ้เฮียกูไปลากคนในน้ำมา
ผมรอรอตั้งนาน
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงได้ตังค์ยังอ่ะเขาแจกเงินคนละแสนเลยเนี่ย
ใช่เหรอเบลเบลดิเบลเงินเบลเงินเบลเงิน
เดี๋ยวได้มาแล้วแสนหนึ่ง
ใช่เหรอเดี๋ยวกูเข้าไปเอาก่อนอยู่ไหนวะ
แปลด้วย
ถึงกูเอาตังค์ก่อน
เขาแจกเป็นแสนเลยเหรอ
เชี่ยเฮ้ยมึงมากันได้หมดมากันได้หมดมากันได้หมดมึงมากันได้หมด
ได้แสนนึง
ไอ้เหี้ยแสนนึงเลยสัตว์ มากันได้หมดมาให้หมดไอ้เหี้ยรวมกันสี่สิบคนก็ได้สี่ล้านนะมึงไอ้สัตว์ มึงตามเพื่อนมาด้วยดิ ตาม
โทนี่ได้คนละแสนพี่บ้านโทนี่มาด้วย
เออกูมากูมา
ลุงครับลุงครับผมเป็นโจรผมเป็นโจรแต่ว่ารถรถน้องผมผมไม่มีรถผมขโมยรถไอ้พวกคนฟาร์มผิดกฎไหม
ไม่ผิด
ไม่ผิดไม่ผิดขโมยได้
ไหนตรงไหนแจกตรงไหนแจกกูไม่ได้
ขโมยได้ปกติ
ในบ้านโทนี่เลยลุง
ไอ้เต๋
เชิญเข้างานเลยครับ พี่ๆทั้งสองครับ เชิญเข้างานเลยครับ
ครับ อุ้ย
เชิญเข้างานเลยครับ
เงินเงินรับที่ไหนครับ
ตอนหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
กำลังเอาไป
ประตูเงินประตูทองหมดไปแล้วครับ
เอ้า ตะกี้น้องผมเพิ่งได้เลยอ่ะ
อันนั้นอันนั้นเป็นประตูเงินประตูทองครับ
นี่เนี่ยคนเนี้ย
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวรับแขกหน่อยเจ้าบ่าวนี่นี่
ผมผมยังไม่ได้เงินเลยครับเจ้าบ่าว
ลุงสวัสดีครับ
ผมยังไม่ได้เงินเลยอ่ะ
เมียเมียคนที่เท่าไหร่ล่ะครับนี่ขอบคุณมาก
คนแรกพี่ตีคนแรกครับคนแรกคนแรก
งานนี้ผมมาสายเดี๋ยวงานหน้าผมมาไวๆนะ
ห้าแปดสี่ครับห้าแปดสี่ครับห้าแปดสี่ครับ
มาไวๆนะผม
ขอขอ
งานหน้าผมมาไวเลย
ใช่ใช่ใช่
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
ห้าแปดสี่ครับห้าแปดสี่ครับ
แล้วมีเด็กเด็กเด็กไอ้นี่รัฐบาลโรงเรียนรัฐบาล มาไงเนี่ย
โต๊ะจีนเมื่อไหร่
โต๊ะจีนลงอยู่เนี่ย
โอ้ย นี่
พี่แป๊บเป่าอะไร
อยากล่มใช่ไหมไอ้เจ้าบ่าว
ยิงครับพี่จุกโต๊ะจีน
อยู่ผสมกูเบาเงินด้วยสัตว์
ตีเป่าอะไรครับพี่
ห้าสี่เจ็ด
เป่าสามศูนย์ห้าครับ
ไม้เท้าไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเด้อเจ้าบ่าวเด้อ
พี่บ๊อบไปนะ
สามศูนย์ห้าครับสามศูนย์ห้าครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับ เราเป็นหน่วยงานที่
ให้คุณลุงอวยพรเจ้าบ่าวไหมครับลุงอวยพรเจ้าบ่าวไหมลุง
ครับผม ซื่อตรง
ขอให้รักกันนานๆเด้อ
ขอบคุณครับ
พี่ผมเลขหกแปดเจ็ดพี่หกเจ็ดแปด
เฮ้ยเอาแล้วเหรอ
ขอคำอวยพรจากลุงเจ้าบ่าวขอคำอวยพรจากลุง
กวินกวินอะไรอ่ะ
ได้เลย
รับรองได้อวยพรดีๆ
ลุงขอคำอวยพรหน่อยได้ไหมครับ
เอาเอาในนี้ด้วยชีวิตจริงด้วยดิ
ชีวิตจริง
อวยพรให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวหน่อยพี่
เอาในนี้ในนี้จัดแล้วก็ชีวิตจริงต้องจัดต่อดิ
จริงหน่อย
เจ้าสาวและเจ้าบ่าวนะครับเป็นตัวแทน
ต้องมีนะงานข้างนอกอ่ะ
ข้างนอกต้องรอพร้อมก่อนเลยอะลุง
อ๋อโอเคโอเคครับรักกันนานๆครับผม
ขอบคุณครับ
อะไรนะที่ไม่รู้เจ้าบ่าวเขาให้พี่เนี่ยเจ้าบ่าวเนี่ยหัวใจเนี่ย
ไอจุบบุลอกกระเพาะปลาเอ้ยไอจุบบุลอกกระเพาะปลาหมดแล้วปะเนี่ยไอสัตว์ เออแม่งเฮฮาเลยวะงานแต่งมีงานแต่งด้วยเหรอวะเอ้ยลืมให้คำอวยพร
พี่ครับเลขอะไรครับ
อะไรครับ
เลขอะไรครับพี่
อ่าแปดห้าสี่ครับแปดห้าสี่
นี่ของจากเจ้า
โอเคครับโอ้ยโอ้ยครับผม
เอากาแฟไหมครับ
อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เฮ้ยงาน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 แต่งงานแต่งกูมาแล้วงานเลิกกันชวนกูมาอีกด้วยนะเว้ยเดี๋ยวกูมาตรงนี้แหละโอเคโอเค เฮ้ยทาง
เต็มเลยมึงลองงานดิ
เฮ้ยกูกูเจอกูเจอโจรไอ้เหี้ยกูเจอโจรไอ้สัตว์โจรโจรไหนวะเนี่ย
เราหรือเปล่าลุง
ไม่ใช่โจรแล้ว
จากที่ไหน
มึงเราคุยอะไร
คนไหน
ไม่ไอ้ไอ้เหี้ยเว้ยเลือนบิลลี่ไอ้สัตว์ดูนี่มันทำเหี้ยอะไรอ่ะมึงแอบดูมันนี่มันทำคุยอะไรวะไอ้สัตว์มันทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยโจรอ่ะ
เขาดิ
ไหนวะโจรไปไหนวะมันไปไหนแล้ววะโจรไปไหนวะ
อยู่อยู่ข้างหน้า
จำไป
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ไอ้สัตว์อย่างเลือ
อยู่ข้างเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลย
อย่างเลือดไอ้เหี้ย
เอาข้าวอีกไหมครับ
เอาเอาเอา เอ่อสสสเปรย์กับกาแฟครับ
มีครับมีครับ
อุ้ย มีคนมาฝึกร้องเพลงตรงนี้นะโอเคขอบคุณครับ เฮ้ยตรงข้างข้างหน้าข้างหน้ามีเพลงสดด้วยด้วยเฮีย ทางเข้าเนี่ย ขอบคุณครับ
ชายไม่เข้าไปในงานหรอครับ
เอาละผมน้องๆมันอยู่กันเยอะแล้วครับ ผมจะไปทำธุระแป๊บนึง ไอ้เหี้ยเสียง <coughs> เสียงแม่งเหมือนผมอยู่นะ
ไปพี่ครับมารับอาหารไหมพี่พี่ชายสองคนมารับอาหารเลยครับ กระเป๋าอะไรกัน
ครับหนึ่งแปด
ผมเก้าหนึ่งเก้า
เรียบร้อยครับ
ฮะ
ขอบคุณครับพี่ชายผมครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เสียงแม่งเหมือนมาร์ตินเลยว่ะ
เข้ามา
เนี่ยพี่เก่ง
มีโจรอยู่ไอ้ไอ้องุ่นอ่ะ
โอ้ยคุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้แซมเราโจรอ่ะ
ฮะเอาข้าวเหรอครับ
จะล่อเองตะเลี้ยว
ขอบคุณครับ มีตังค์ไหมอ่ะหนูร้องเพลงขอตังค์แทนได้ไหม
เหี้ย
ผมโดนตำรวจไล่นะผมเข้างานเลยนะผมรื้องานพังเลยนะ โดนตำรวจไล่นะ
ใช่เอา
เข้างานเลยนะ
เออ
แต่
มึง
ถือลูกซองรอแล้ว
มึง ไม่มึงมึงมึงเข้าไปในงานใช่ป่ะแล้วมึงก็มึงก็เปิดหมวกเว้ยมึงเปิดหมวกเลยเปิดหมวกเลยก็เนียนอ่ะเนียนอ่ะ เอาโดนไปแล้วเหรอ
มันยิงลูกซองตั้งแต่บนบ้านเลยตอนเนี้ย
จากบนเขาเลยเนี่ย
มึงเอารถขี่ขึ้นไปเลยตอนแล้วมึงก็กระโดดแล้วก็ใส่ ใส่ถอดหน้ากากอ่ะแล้วก็เนียนอ่ะเนียนอยู่ในงานอ่ะคนมันเยอะนี่มันเหินตรงนี้ได้ตอส มึงไปไหน
ครับแฟนคลับ
ไอ้แฟงอยู่ด้านหลังไอ้แฟง เออมึงเหินเข้าไปกระโดดลงกระโดดลงต้องกระโดดลงแล้วก็ปลอมตัวอยู่กับคนน่ะ อยู่กับฝูงคนน่ะเออมึงต้องปลอมตัวอยู่กับฝูงคน
เฮ้ยเฮ้ยมีพูดด้วยเฮ้ย
ทำไมไม่เปลี่ยนตอนเป็นตอนกลางคืนหน่อยว่าแอดมินก็อยู่เนี่ย
คน
อยู่บนหลังคาไว้
กูส่งมาแล้ว
ไอ้ใส่ชุดแดงเหรอตาย
ไอ้เหี้ยใครโดนจับพิ้วไปแล้ววะไอ้สัตว์
ไอ้ตอนโดนไปเลย
เอาขอเชิญเป๊ปซี่ด้วยว่ะ
บนหลัง คาแต่เขาโดดไปอ่ะ
เป๊ปซี่ เนี่ยเป๊ปซี่อ่ะ
พูดถึงงานแต่งผมก็อยาก อยากทำงานแต่งเหมือนกันนะหมายถึงของผมอะเมียผมก็อยากอยู่ งานแต่ง โอซีดิสัตว์ไม่ใช่ซีโอซีดิ
คันเดียวเหรือคันเดียว น่าจะ
เมียผมบอกมีสิทธิ์กลับมาเล่นไหมยากครับ <coughs> เขาไม่ค่อยได้เล่นเกมแล้วผมไม่อยากให้เขาประสาทเสีย FiveM ไว้ให้เขาไอ้นี่อ่ะดีแล้วครับ อยู่บ้านเฉยๆอ่ะดีแล้ว เกมเฮียนี้เล่นแล้วประสาทเสียไอ้สัตว์ ผมจูนยังวะคันเนี้ย ดูก่อนเลย จูนแล้ว จูนแล้วนี่หว่า
ยังรอดยัง
ใกล้ละฮอมาแล้วตอนเนี้ย
รัดอ่ะ
มึงปล้นกันมึงรวยกันบ้างป่าวะเนี่ยคุณถามจริง
ไปรวยครับลุงรวยครับ
ใช่เหรอรวยเลยเหรอ
รวย
เวลาปล้นมันคุยกับคนในแก๊งได้ด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยสองวันเนี้ยใช่ป่ะผมแดกหมูกรอบอย่างเดียวเลยผมอ้วนที่หมายแล้วตอนเนี้ย อะไรวะเนี่ย